สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลูก
สบายดีจ้าปาลุง
มื้อนี้ก็สิมาอันพี่น้องเปียผมให้น้องลุง
มีนะ ปกติค่อย
หาน้องเมฆมาน้องเมฆก็กำลังมาแม่นบ่
แม่น
โทรหาแม่น้อยเมื่อกี้นี้เพิ่นไปคนเอ้ยแม่น้อยพาไปฉีดยาก่อน
มีบ่เห็น
อ๋อ
ได้หาในห้องนะไปฉีดยา แต่ตอนนี้ก็คนเครื่องมาเรียบร้อยอันนั้น เขาไปคนอีกสองห้องแม่นบ่
เห็น ค่อยเห็นแต่แต่แต่ว่าเต็มคือคือมันเต็ม
อัน
มาสบายดีพี่น้องกันไหม
ครอบครัวบอกอนาเอามาและเคิงหอบหนึ่ง
เครื่อง
สบายดีจ้าปาลุง
แต่ตอนนี้มีฮูว่าอ่า
เอามาแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ยังสิเอาอีกบาทหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีจ้าปาลุง
สองเทื่อ ตอนนี้แม่น้อยยังพาอันนามามื้อนี้ก็สิได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าเฮือนเลยเนาะน้องน้อย
อ้าวทองมาน่ะ
แม่น ข่อยกับเมนมื้อเช้านี่คนตื่นแต่เช้าแม้ข่อยปลุกลุกมาเมนเฮินล้างอ่าง
มามาสิเปียผมให้น้องลุงก่อนพี่น้อง เปียให้หมดทุกคนนี่แหละพอแต่อันนั้นน้องหมุกบ่เปียบ่
น้องมุก
มาน้องทองมาสบายดีพี่น้องค่ะ
น้องมุกมีมาเปผม
เปียแบบใดน้องลุง
มัดแนวนี้เอา
เปีย
อะไรแบบนี้เก็บ
เปียเปีย เปียแบบเนี้ย
เบิ่งเบิ่งเอ้ยสิมัด
ข้างหนึ่งจุก
สบายดีจ้า
ผมให้
หนึ่ง
ป้าลุง
เปียในระจุกหนึ่ง
เอา เอาจุกหนึ่งเลย
เอามีแต่หมัดขึ้นจุกหนึ่งนี่ก็พอเนาะบ่หรือว่าเปีย
อืมบอกเปียมาขึ้นจุดหนึ่งแล้วก็พอ
เออ
พี่น้องเอ้ย
ขึ้นยันทาโดน
ถ้านั่งนั่งดูไปนั่งลงเออ
มัดผมขึ้นให้น้องมุกก่อนนี่กะ
น้องทองกับเปียเนาะ
เจ้าเอฟพนันให้แล้วนะ
เอ้ยสิมัดผมขึ้นให้เจ้า เจ้าสิฮ้อนนะ
แมทอ๋อแมทพอแมท
เออ
แม่นเอ้ยสิมัดเอาผมนำมาขึ้นนำ
เครื่องก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปซ้ำเพราะว่าฝนตก
อืม เอ๊ะพาดินน้ำมันเอาเขาไปนี่
หึ
พาดินน้ำมันเอาเขาไปนี่
จะหน่อยน้องเมฆมา โอ้ยดีใจเนี่ยน้องน้องน้อยกายังบ่ได้เคยเห็นเลยล่ะน้องมุกก็บ่เคยเห็นเห็นแต่ในโทรศัพท์เด้เห็นตัวจริง
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น แม่เห็นแต่ในโทรศัพท์เห็นแต่ในคลิป
เคยเห็นเห็นแต่ในโทรศัพท์
น้องทองก็ยังบ่เคยเห็น
เห็นโทรศัพท์โทร
มีแต่เอื้อยนัดกับน้องลุงเนาะไปเห็นเนาะ
ปิ้นแล้วก็เพงกี้เด้
แม่น
อ่านาง
แม่นเลยไอ้
อนา
หา
นับไปไอ้นับ
ฟ้าไปยึดเขาได้นี่อ่ะปีปีมันออกเนี่ย
ใครเห็นยังบ่เคยเห็นขาวขาวเลยนางน้อย
ถ้ามีดินน้ำมันเขาอยู่ใน
ขาวบ่อุ้ยสะ
ขาว
นี่นะ
อ่อน สะอ่อนแบบว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ขาวเลยอ่ะ
แต่พอเอ้ยหน่อยว่าอยากให้ผมนี่
ฮะ
ยาเนี่ย
แม่นเอ้ยเอ้ยมัดให้น้องลุงเออมัดแบบน้องลุงนี่งาม
อยู่อีหยิเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสไตล์ใช่ไหมน้องลุง
แต่ แต่ผมน้องมุกสั้นน้องมุกอันสิมัดแบบอันนั้นบ่ได้
เออหมัดสั่นหมัดอันต่ำๆเพราะว่าผมน้องหมุกสั่นพี่น้อง
ลุงนะ แม่น้องมุกมัดผม
มาน้องทอง
แล้วอ่ะมาสำนี้พอแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเองแม่ยามาให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นหมัดผมเองพี่น้องเพิ่นทาสติ๊กอีกได้พี่น้อง
สูงคัก
โอ้ทาสติ๊ก
ทากระแป้งทาสติ๊กอีกจะหน่อยอันนั้นหานอกมา
ทาสติ๊กอีกเนาะ
มัดแล้วแล้ว
ดีใจบ่น้องลุงเมื่อวานนี้คือว่าสิไปนอนนำน้องบ่ได้นอนซั่นบ่เจ้าค่ะ
เอาเก้าให้ยังอ่ะ
อ่าเฮ็ดได้ไรซะ
เกาขึ้นเจ้าจังบ่ฮ้อน
เอาโทมัดเก้า
จะหมักอะไร
บ่อยากเก้า
มัดคืออะไรทางเลย
มัดขึ้นอะไรคือข่อยนี่อ๋อมัดใช่ไหมเปลี่ยนใหม่
มาจุกเถื่อเดียวเลย
แม่นบ่อืมเพิ่นบ่มักเก้ามานั่งลงเอาลงลง
เอ้ยนัดย่านเจ้าฮ้อนเด้เอ้ยนัดก็เลยมัดขึ้นสองอันเพราะว่ามื้อนี้แดดออก
แม่น แม่นนางน้อยกับเปียเนาะ
เปียคอยคอยมักเปียมันจังมีอันนั้น
มันงามในเปียน่ะน้องลุงคือบ่มัก
ก็ ก็มันนะผมผมน้องน้อยเป็นผมแบบมันมีซื้อเนาะ
เออผมบ่ซื้อ
แม่นผมบ่ซื้อ เขาเป๋แล้วมันมันสีอันนั้น คันบ่เป๋กันนั่นแหละผมตัวเองมีซื้อเนาะ
ได้หาเห็นไปแล้วก็หมอดได้เลยนะ
นั่งอืมคอยหาน เปเปเองก็มีเป็นเลยแต่เปให้คนอื่นนี่พอได้
แม่เปียให้หมู่นะเปลี่ยนกันเปีย
โอ้โห ไม่มีได้แน่นอนคนว่า เนี่ยเปได้แต่มันยันขี้ร้ายเลยเพราะว่าส่วนหลายก็ไม่ได้สู้เปผู้ใหญ่เนี่ยเปคือแต่แบบน้องลุงไปโรงเรียนบ่น้องน้องมุกไปโรงเรียน
สวัสดีพี่น้อง เฮ้ ย น่ารักจังเลยน้องทองมาหมัดเนี่ยมาน้องน้อยเด็กน้อยคนที่สอง
เด้อ นี่
นี่
นี่อันนี้ก็เด็กน้อยคนที่สาม <laughs> ที่ให้เอนัทเปให้
หัวใจมันบ่
แม่น
ฮะแบบหัวใจแบบนั้น
เนี่ยคอยมักเปอยู่แต่เปคือตัวเองมีเป็ดเนาะกับแบบแม่คอยก็มีว่างเนี่ย
โอ้ไปสิเปย์ให้เป็น
คันแม่คอยว่างเซอแม่เปคือทุกมือ
แม่เจ้ากับเปียเป็นเนาะวะน้องทองมานั่งค่ะพี่น้องทอง
เป็น มีเห็นน้องทองแล้วพี่ คอยอ่ะส่วนหลายกันมีแต่มื้อสำคัญยงเห็นกับสิเปผมไปสมมติแบบไปมอบช่อดอกไม้หั้นนะคอยก็ได้ถือเลอะไปตลอด
นักเรียนเก่งได้สะเนาะ <laughs> นางน้อยเรียนเก่งพี่น้อง
โอ้มาอยู่พียานแบบ ตกเลยฮะทางพีมีแต่คนเก่งๆนะย่านแต่มีแพ้เขา
แพ้อยู่ดอก
อีหลี ถ้าถ้ามีหามีแต่คนเก่งๆ
แม่นย่านแต่แพ้เขาแบบ นั่นเลยเนาะมันมันไม่มีความมั่นใจ <laughs> อยู่บุญผัดวะอยู่บุญผัดเห็นตั้งแต่น้อยวันนี้เราก็ได้ฮู้แน่ว่าเพออ่อนแน่ในห้องเพออีกเนาะแต่มาทางพี่เรายังมีฮู้ว่า
อืม
เขาเก่งหรือเขาอ่อน
เขาอัน แม่นแต่กะ ธรรมดาก็ต้องปรับตัวเข้าสังคม
แม่น
แม่น
เข้าโรงเรียนใหม่
คันเฮาสิเอ็ดโตคือแบบอยู่เห็นเก่ามันก็ไม่ได้เพราะว่าทางพี่เฮามีมี มีฮู้จักเพอเลย
บ่มีรู้จักเพิ่นเลย
แม่นอยู่ทางบนเลยเออ
ไปก็เริ่มคือเริ่มต้นใหม่เลยเนาะ
อันนี้ซ้ำเริ่มต้นใหม่ซ้ำเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยแบบต้องได้มีหมู่ใหม่ต้องได้แบบ
แม่นรู้จักคนอื่นๆคนใหม่
การเรียนใหม่พุ่นอีก ก็แบบสถานที่แปลก เพราะว่า นะโรงเรียนไอ้นัทเคยไปเทื่อหนึ่งไอ้นัทพาไปไกลหันก็มีแต่ขี่รถไกลซื่อ
ตอนแรกข้อยพาไป
ๆอ้าไปตอนไปเอาอีหยังวะเอาใบอันนั้นเจ้าเด้ปีกายนี่บอก
แม่นบ่
แต่โดดแล้วตั้งแต่นางใหญ่มานำ
บ่ จักไปหยังข้อยก็ลืม
ใบใบคำฮ้องพุ่นเลยก็
ว่าจะโทรไปนางน้อยเด้อ
เออพอเออมาแบบกระตุกกระตุก
เอออันอาหาร
เห็นบ่
ส่วนน้องงับเปียให้ตัวเองบ่เป็นพี่น้อง
ไอ้ไอ้นัดเปมันนั้นคอมันงามเป็นผมให้ค่อยตอนนะ เอ้บอกผมค่อยมันมีซื้อนะมันสีตุกอยู่นี้ตกอะไรก็เต็กตกเต็ก
อืม
หนุ่มน้องลุงให้เขาจะกระดกแรกดกแรกเลย
<laughs> น้องลุงสี
ผมน้องลุงงอแต่เกิดเลยนะ
สีงอตั้งแต่สีงอเธออยู่ทางหน้าได้ของน้องลุงค่ะ
แม่แต่ทางหลังก็บ่ได้งอปานใด
กับแบบ บ่ได้งอแต่ว่าเขาเปผมให้น้องลุงดูเด้เห็นบอกคอยเนี่ยผมผม
นี่งาม
ผมงอมันเอาไปเปผมแล้วมันก็อันนะ
คอยคอยเบี้ยเป็นบางมือ
มาเป็นขางมา
เปไม่เป็นโอ้คอยเจอเอ้ยนางใหญ่เห็นเต็กเปแทบสิมีเป็นเลยได้เปคือน้องเนี่ย
แบบ
ดีแต่คอยยังเปเป็นในแบบเออน้องไปโรงเรียน
แบบอยากมีน้องพี่น้องเออก็มีในน้องทองเนาะแต่เพิ่นบ่มักให้เพิ่นบ่มักเปียบางมื้อเพิ่นก็เปียบางมื้อเพิ่นก็บ่เปีย เปียให้มักเฮ็ดหลายทรงหลายแบบให้
แม่นคันมีเห็ดเอ็ดก็มีเป็นว่างั้นซะเนาะเมืองควายนี่นะ
แม่น
มีแต่เปเปเป็นก็มีแต่เปแบบธรรมดาเฮ้ยเด็กๆไปโรงเรียนแบบมัดสองสองจิกค่ะ คันเปแบบกะหัวใจแบบเวนัดบอเปแบบอันนั้นลงไปมีเป็น
คือเอื้อยนิวนี่เราเปียให้ตัวเองก็เป็นได้นะเพราะมันเก่ง เปียให้คนอื่นก็งามงาม
เนาะ ค่อยค่อยเจอ อันเอ้ยผู้หนึ่งค่ะตัวผู้อยู่หานสุกอยหันเราก็เปเฮ้อตัวเองเป็นเปเฮ้อเขาเป็นแล้วค่อยเปเฮ้อเราเปเฮ้อตลอดตอนนะ อยู่แต่หานเดียจ้ะ
อย่าไปว่ามีคนเปียผมให้ทุกมื้อหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ <laughs> มีก็มานะผมเฮาคันคันผมซื้อแบบไอ้นางนี้มีเปก็ได้หั้นนะ แต่อันนี้เป็นผมตัวเองก็งอนอยู่แล้วเฮาไปเปก็
ก็คือว่าบ่ได้อันนั้นงอนปานใดผมจั่งใด
รู้สึกว่าเปมันสบายโหกว่านะ
แม่มันบ่บ่ยึบ่หยิหั้นนะ
มันมีฟู ถ้าไอ้นัดก็มักมักเปเนาะแต่ว่าเปคือตัวเองมีเป็น
แม่น ให้แม่ก็บ่มีเวลาเปียให้เนาะแม่เราก็
แม่นเนี่ยมื้อนี้มื้อนี้ก็คือการตื่นมาแล้วแม่ค่อยก็พาเมียนเฮินแล้วก็อาบน้ำแล้วพาเด็กๆกินข้าวแล้วแม่ค่อยก็ไปเลย
อาบน้ำไปโลด กินข้าวกับหยังน้องลุงมื้อนี้
มีทอดไข่แล้วก็มีอ่าปิ้ง
น้อย
ปิ้งหมูแล้วก็ปิ้งอันนั้นที่เมื่อคืนนี้ค่ะ กินมีเบิร์ดทำ
อืม กินน้อยแล้วครอบครัวนี้เนาะเจ้าพ่อแม่เจ้าก็แม่เจ้าก็กินน้อยน้อย เขากันเลยกับน้องลุง <laughs> พวกเจ้า น้องหมูกินหลายบ่
น้องมุกมีปลาเลยเลย พอค่อยแล้วก็เอ้ยใหญ่หันแล้วก็ เอ้ยไผ่หันกินหลาย
เนาะ
จะกินหลายก็นั่นแหละกินกับพอค่อยก็ส่วนหลายมีอยู่ส่วนไอ้ไผ่ก็นั่นแหละช่วงนี้ผัดคาร่ำเพลินเดี
คลำอ๋อ นมลูกนี่เนาะ
แม่นแต่ยาคาร่ำนะบางป่านนี้คิตตี้ก็ได้สามเดือนแล้ว
แป๊บเดียวหนึ่งสามเดือน
โฮ้ยนะเลย อัน
คือว่าหากะเกิดนี่ได้
โตบักใหญ่ๆหนึ่งแก้มนะจนเต็มพี่เอามือเอ้ยนางใหญ่จับกะ
จะยังบ่เคยเห็นร้านจ้ะแม่นบ่
ไม่เคย เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์หูในโทรศัพท์มาจนเต็มแต่ว่าตัวแท้ไม่เห็นเลย
มันจะเปิด
จังเมื่อใดจังได้มือเวลา
แม่จะมาอยู่นี่เลยเด้
จึงชูคืออะไร
อันถึงสิมาอยู่พีกะโควิดหายแล้วก็ต้องได้เมื่อพุทอีกคือเก่านี่อีก
อืมมามายามนี่ซะเนาะ
เมื่อยามแด้ ว่าเมื่อยามหลานเลยตั้งแต่หลานเกิดมาก็แบบ
ยังบ่ได้เคยเห็น
มีเคยเห็นนะมีเคยเห็นหลานตัวเอง โทรก็โทรทุกมื้อได้นี่มื้อเช้านี่ก็โทรคือกัน
ผมเอาอย่างนี้อะไร
หลายบ่
หลาย
น้องน้อยผมน้อยมีคนหมุกกันหลาย
ซึ่งค่อยเป็นคนผมหลาย
เออ
ผมแม่ค่อยนี่ก็คันไม่ล่นนี่หลายเด้
เอาแล้ว
นี่ตอนนั้นเราเราเอสซีผมไปเลยเลยผมเราล่นเด้เราอะนะ
เออหล่นเลยป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เสียยาล่นแล้ว เห็นบอกผมเรายังน้อยเดี๋ยวนี้
เออ เด้แต่ทางหน้ามันบ่ค่อยงามแต่ทางหลังงาม
เนื้อ ใช่ใช่ปินหลังปินหลังหัวใจเต
แม่นะพี่
เห็นบ่
เด
เอ้อ
เรียบร้อยพี่น้อง
ผู้งามแต่ของอันนี้
อ่ะเจ้าคือมาเปะแบบเอ้ย
เปียบ่ ปฏิเปียให้
อืมทอด
พอแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวน้องนัทสิพาไปเบิ่งอันนั้นเครื่องมาแล้วก็สิได้ลาคลิปพี่น้อง
ไป
เมฆก็ได้มาเรียบร้อยเด้อพี่น้องได้หลายเติบ
สบายดีพี่น้อง พากันเผาเครื่องก่อน
เผาเครื่องเนาะเรือ
เดี๋ยวเราจะโอนมาจึงสีจัดเข้าที่เขาทางเพราะว่าเขายังบ่สิฮู้ว่าไว้บ่ได้เด้เนาะ
ยังบ่ฮู้ เรือน่ะรายกาเรือไอ้ภาพไปกระโดดเพิ่นเอากลับขึ้นไปเอาอีกแม่นบ่อีกชุดหนึ่งบ่
อ๋อเพิ่นเมื่อเมื่อเฮือน
มาเฮือนบ่
นี่จะถ้าถ้านะมาถ้าไอโอนมา
อ๋อ หาสะอุ่นมากพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
บาย